เออครับปูจัดการมันด้วยครับปู ครับปูช่วยด้วย มันห่วงแม่ มีคนอิจฉาเราอะชิแตน เออ มานี่สิครับปู ครับปูมานี่สิ ดูมัน พอแล้ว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  โอ้ย พอแล้วเท่ากับ พอแล้วเท่ากับอะไร เออเออเอออยู่กับชิตันนะชิตันโมโหแล้วนะแน่นะ เอาให้คักๆเลย เอาให้คักๆเลย ใครจะชนะใครจะอยู่ใครจะไป ย่างตัวใดเลี้ยงตัวนั้นโอเค เมื่อยเลยพี่ไปไปจะพาไปกินน้ำปะนี่แม่เอาถ้วยมาอยู่แม่จะพาไปกินน้ำ แม่จะลอดรูตรงไหนดีเนี่ย มันกลับที่เดิมเหรอ ไปไปไปกินน้ำโรงเรียนกัน ไป เออ อยู่ เออ หยุด หยุด เน่เน่หยุด ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้เน่เน่ ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้หยุด ชิตัน แยกเน่เน่ มานี่มานี่มานี่ชิตันมาหาแม่ชิตันมาหาแม่ ดูดูมันข่มมันข่ม มาชิตันมา ชิตันโมโหไปหาเนี่ยลอง ขึ้นมา มาได้ไหม ครับปุ๊ ลองขึ้นมาดิมาเป็นไหมขึ้นมาได้ไหมเน่เน่มาแล้ว ชิตัน จะมานี่ เนี่ยขึ้นมาอ้าวโอ้โห เกินนี่นี่เออ เน่เน่นี่นิสัยไม่ดี ปากมีแต่ขี้วัว กินขี้วัวมาหรือเปล่าเนี่ย ปากก็มีแต่ขี้วัวเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนอยู่ คอมเมนต์กันอย่างเงี้ย จะได้ทำอะไรไหมเนี่ยวันเนี้ย ยืนสะดิกหางใส่กันอยู่แบบเนี้ย โอ้ย ไร้สาระจังเลย หานี่ดีกว่านี่ มันไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่